สนับสนุนโดย XD Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย จบในเว็บเดียว เอาละครับผมสวัสดีเหล่าพ่อมดแม่มดหัวใจ Roblox ทุกท่านนะครับ ผมคือด็อกเตอร์ศาสตราจารย์พลตำรวจเอกจัตวาเอนโซสุดหล่อ ยิ่งนานวันเข้าเนี่ย ผมรู้สึกว่าเกม Wacky Wizards เนี่ย อัปเดตมาแต่ละครั้งเนี่ย น้อยมากเลยนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องของพ่อมดอ๊อซกับกรินดาเนี่ย ก็ยังไม่ไปไหนเลยยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นแม่มดที่ไม่มีบทบาท ป้ายปริศนาภูเขาไฟที่ร้อนระอุ หรือแม้แต่ก็อปลินผู้น่าสงสาร เนื้อเรื่องของพวกนี้เนี่ยมันยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ผมก็เลยสงสัยว่าผู้พัฒนาเกม Wacky Wizards เนี่ยเขาทำอะไรอยู่นะครับ เท่าที่เราเห็นเนี่ยก็มีแต่ตัวละครที่อัปเดตมานะครับ ซึ่งเมื่อเราไปดูที่หน้าเกมแล้วเนี่ยเขาบอกว่าวันที่ 1 จะมีขับอัปเดตใช่ไหมครับ อันนี้ยังพอเข้าใจได้นะครับ แต่เมื่อเราไปดูอีกอันนึงนะครับเขาเขียนว่าวันที่ 8 จะมีอัปเดต Halloween Start ซึ่งในคลิปเก่าๆเนี่ยผมก็เคยพูดไว้ว่ายังไงเนี่ยก็รอดูอัปเดตวันฮาโลวีนแล้วกันนะผมว่ามันจะมีอะไร ซึ่งมันก็มีอัปเดตวันฮาโลวีนมาจริงๆเว้ยคุณผู้ชม และมันก็อาจจะเป็นอัปเดตใหญ่อัปเดตหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญต่อโลกเวทมนต์มากเลยก็ว่าได้ ซึ่งถ้าถามว่าอัปเดตวันฮาโลวีนนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับอะไรนะผม โดยส่วนตัวของผมและข้อมูลที่มีในตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์จำพวกผีหรือปีศาจและอาจมีไอเทมใหม่มาอัปเดตให้เราได้เห็นกันนะครับ และอีกหนึ่งความเป็นไปได้นั่นก็คือ การต่อสู้หรือการแข่งขันระหว่างพ่อมดกับแม่มดนะครับ เพราะถ้าใครเคยเล่นเกม Wacky Wizards มานานๆเนี่ยน่าจะเคยเห็นโปสเตอร์นี้กันนะครับ จะเห็นว่าในรูปเนี่ยพ่อมดกับแม่มดกำลังต่อสู้กันนะครับผม แต่มันก็ยังไม่มีเหตุการณ์ที่แบบพ่อมดต่อสู้กับแม่มดนะครับผม เขาก็น่าจะเอาเรื่องนี้มาเล่นตอนอัปเดตฮาโลวีนนี้หรือเปล่า เฮ้ยพี่แล้วเจ้ายาน UFO นั่นน่ะมันยังไง คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเกม Wacky Wizards ในตอนนี้เนี่ยมันมาไกลมากเลยนะครับ ด้วยส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าการเดินทางไปดาวอังคารหรือ UFO อะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะเป็นเนื้อเรื่องเสริมของเกม Wacky Wizards นะครับ แต่ถามว่าเราจะได้เดินทางไปนอกโลกไหม ผมขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าเราอาจจะได้ไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีภาพหลุดจากผู้พัฒนาเกมมาแล้วนะครับผม แต่ยังไงเนี่ยเราก็ต้องรอเนื้อเรื่องมันมาก่อนนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันเป็นของพ่อมดแม่มดแล้วก็ก็อปลินนะครับผม และในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้ต่อสู้กับเจ้าก็อปลินพวกนี้ก็ได้นะครับผม ถามว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้นใช่ไหมครับ ก็เพราะว่านี่เลยนะครับผม ถ้าเราดูผ่านๆเนี่ยมันอาจจะเหมือนก็อปลินทั่วไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเอามาเทียบกับตัวละครในเกมที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้เนี่ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกันมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่หรือสนับแขนของก็อปลินนะครับ มันมีความคล้ายคลึงกันมากจริงๆนะครับ แต่ผมก็ตอบไม่ได้นะครับว่ามันจะอัปเดตมาเมื่อไหร่ อาจจะเป็นอัปเดตหลังฮาโลวีนหรือเดือนหน้าเลยก็ได้นะครับ และถ้ามันอัปเดตเนื้อเรื่องของก็อปลินมาเนี่ย เกมมันจะน่าสนใจมากขึ้นเลยนะครับ และเจ้าก็อปลิน3ตัวที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย อาจจะเป็นก็อปลินเด็กก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีก็อปลินเด็กอยู่ 3 ตัวพอดีเลย มันจะบังเอิญไปหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ และถ้าเกม Wacky Wizards มันจะไม่มีเนื้อเรื่องของเจ้าก็อปลินจริงๆนะครับ เขาจะสร้างก็อปลินตัวนี้มาทำไมนะครับ หรือเราอาจจะบอกว่ามันเกิดจากความผิดพลาดของเขา ซึ่งผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าถ้ามันผิดพลาดจริงๆเนี่ย มันไม่น่าจะอยู่ในลักษณะที่เป็นท่านั่งนะครับ มันน่าจะอยู่ในลักษณะที่เป็นท่ายืนมากกว่า ใครที่เคยใช้ Roblox Studio น่าจะเข้าใจกันดีนะครับ และบ้านของก็อปลินเนี่ยก็ไม่ใช่พื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับ ใหญ่กว่าของแม่มดและพ่อมดรวมกันซะอีก ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีเนื้อเรื่องแหละ แต่เนื้อเรื่องของมันเนี่ยจะค่อยๆมาเหมือนกินดานะครับ เพราะว่ากินดามาอยู่กับเราแรกๆเนี่ย มันก็มีแค่ quest ของกินดาที่ให้เราทำนะครับ แล้วเมื่อกินดาอยู่ไปนานๆเนี่ยเกมก็เริ่มเฉลยว่ากินดากับพ่อมดอ๊อซเคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ และกินดาก็เป็นคนเดียวที่รู้ความหลังของพ่อมดอ๊อซนะครับว่าพ่อมดอ๊อซเนี่ยเคยเป็นอะไรมาก่อนนะครับผม ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเกมยังไม่ได้เฉลยนะครับ และอีกหนึ่งปริศนานะครับผมเคยบอกคุณผู้ชมไว้ว่าตามเทพนิยายต่างๆเนี่ยก็อปลินจะมีทั้งฝั่งดีและฝั่งร้ายนะครับ และจะอาศัยอยู่ในโพรงใต้ดิน ซึ่งถ้าเรามาดูใต้ดินโลกเวทมนต์ใช่ไหมครับ มันมีทางเข้าและทางออกเพิ่มมากขึ้นนะครับ และถ้ามันไม่มีเนื้อเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับใต้ดินเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะอัปเดตทางเข้าทางออกมาเพิ่มไหม คือในอนาคตเนี่ยอาจจะมีสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้นในใต้ดินนี้ก็ได้นะครับ และทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่ผมได้ไปรวบรวมมานะครับ ซึ่งมันอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้นะครับผม ถ้าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ยังไงคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็วัยรุ่นทั้งหลายที่เล่นเกม Blox Fruits อ่ะคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเล่นเกม Blox Fruits อยู่ พอดีผมหาคนช่วยลงดันนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม